ข้าต้องรีบใช้ยาถอนพิษ ช่างเป็นพิษที่น่ากลัว ไอ้หนูนี่มีอุบายโหดเหี้ยมมากมาย เขาโหดเหี้ยมยิ่งกว่าผู้เยี่ยมยุทธที่ซ่อนตัวคนนั้น เราไม่สามารถยั่วยุเขา เกือบเป็นไปไม่ได้ที่จะสู้กับเขา ใครจะไปคิดว่าเขามีความสามารถในการบงการค่ายกลและการใช้พิษ ข้าต้องระวังชายคนนี้ ทุกคน ข้าไม่ชอบการเข่นฆ่า มันจะดีกว่าถ้าเราแก้ปัญหาอย่างสันติ ทำไม อย่าตำหนิที่ข้าเป็นคนใจร้าย ข้าต้องได้ยาเม็ดพระโพธิสัตว์เทียนหลง ข้าหวังว่าพวกเจ้าจะเข้าใจ อย่าบังคับให้ข้าลงมือ แม้แต่ผู้เยี่ยมยุทธแห่งการซ่อนเร้นยังพ่ายแพ้ ใครจะไปต่อกรกับเขาได้ มีชีวิตอยู่แล้วรอรางวัลต่อไปดีกว่า พี่เย่ มันขึ้นอยู่กับท่าน ท่านทำสิ่งที่ท่านต้องการเถอะ ได้เลย ตอนนี้จะไม่มีอะไรมารบกวนข้า ก่อนอื่น ข้าต้องกำจัดค่ายกลนี้ก่อน น้อย กล้ารอบโจมตี แข็งแกร่งมาก แขนขวาของข้าถูกขยี้ด้วยหมัด
พี่เย่ ระวัง คู่ต่อสู้ของท่านคือนิกายซิงหยุน เป็นนิกายที่ทรงพลัง
นิกายซิงหยุนหรอ แม้ว่าข้าไม่รู้พลังของมัน แต่เขาสามารถมองทะลุช่องโหว่ของข้าได้อย่างชัดเจน เขาซ่อนตัวตั้งแต่ต้น และลงมือตอนนี้ เป่ยหมิง พยายามรักษาบาดแผลและฟื้นพลังของข้า
ได้เลย
เจ้าแข็งแกร่ง ถ้าข้าต่อยเจ้าอีกครั้ง ข้าก็ยังแพ้ ข้าไม่มีสิทธิ์ได้ยาเม็ดพระโพธิสัตว์เทียนหลง ทำสิ่งที่เจ้าต้องการ เกิดอะไรขึ้น เขามาจากนิกายซิงหยุน เขาจากไปทั้งอย่างนั้น เขาเต็มใจยอมแพ้หรอ
พี่เย่ บาดแผลของท่านเป็นไงบ้าง
ไม่มีปัญหา
คนนั้นเพิ่งจากไป เกิดอะไรขึ้น
ข้าใช้พิษในขณะที่เขาต่อยข้า แต่เขาป้องกันพิษไปแล้ว ดังนั้นชีวิตเขาจึงไม่ตกอยู่ในอันตราย ถึงอย่างนั้นก็ตาม พละกำลังของเขาลดลงไปครึ่งหนึ่งด้วยพิษของข้า
พี่เย่ ท่านช่างน่าทึ่ง ข้าเลื่อมใสในตัวท่าน คนจากนิกายซิงหยุนยากที่จะรับมือ ข้าไม่คาดว่าเขาจะจากไปหลังจากเผชิญหน้ากับท่าน
นิกายซิงหยุนมาจากอารยธรรมขั้นไหน ดูเหมือนแข็งแกร่งมาก
นิกายซิงหยุนไม่ได้เป็นของอารยธรรมใด มันคือสุดยอดนิกายใหญ่ที่คุมอารยธรรมมากมาย ภูมิหลังของนิกายใหญ่ล้ำลึกมาก มีอัจฉริยะและผู้แข็งแกร่งจากอารยธรรมมากมายภายใน แม้แต่อารยธรรมหงจื้อก็ไม่กล้าพูดว่าเราดีกว่านิกายซิงหยุน บางคนถึงกับพูดว่านิกายซิงหยุนต้องการตอกย้ำข้อพิพาทของร้อยสำนักในอดีต ด้วยวิธีนั้น พวกเขาสามารถสร้างสุดยอดอารยธรรม
ดูเหมือนท้องฟ้ากว้างใหญ่มาก แค่เผ่ามนุษย์เพียงลำพัง ก็มีขุมอำนาจใหญ่มากมาย เทียบกันแล้ว อารยธรรมศิลปะการต่อสู้เป็นแค่หยดน้ำในมหาสมุทร บาดแผลของข้าหายดีแล้ว ได้เวลาไปรับรางวัล ตอนนี้ข้าจะไปเอายาเม็ดพระโพธิสัตว์เทียนหลง มีใครคัดค้านไหม ชายคนนี้แข็งแกร่งจริงๆ นอกจากนี้ เขามีร่างกายของมังกรที่แท้จริง และมีกลอุบายมากมาย อันตรายเกินไปที่จะต่อกรกับเขา ข้าอาจตายตรงนี้ มีรางวัลมากกว่าหนึ่งอย่าง ดังนั้นข้าไม่จำเป็นต้องสู้ตาย ศิษย์น้อง ไอ้หนูนี่ดูเหมือนสนใจในตัวเจ้า วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ